สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่เกม ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่รู้อะไม่รู้เกมอะไรอะ โหลดไปตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า ไม่ได้เล่นสักที เล่นแต่เกมอื่นนะคะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกันกับ เกมแมวนะคะ โอเค ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้ากดไลค์ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าชอบจริงๆก็ กดไลค์กดแชร์นะคะ โอเค เราจะเล่นเป็นแบบคนเยอะๆเลย เราไม่สนอะ เอ น้องแมวของเรา เอาเป็นตัวไหนอะตัวนี้เนาะ ตัวนี้น่ารัก อุ้ยใส่เสื้อ โอ้ใช้เงินนะ อู้ตา ไม่มี เดี๋ยวออกก่อน เปียบเปียบโอเคเพลย์แค่นี้แหละ Finish โอเค next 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 play ว้าว รถอะ มันให้ตามหาหนูป่ะ ให้ตามหาหนูหนึ่งตัว แน่แน่เลย อย่าขอเข้าไปเนี่ย หน่อยนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเมียวด้วย เมียวจะเข้าบ้าน เดี๋ยวขอส่องก่อน ตรงไหนมีหนูบ้างอะ ติ๊กต๊อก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  ไม่จะมาตรง เอ๊แล้วพวกหนูมันอยู่ไหนอะ บ้านนี้ก่อน เอ้า ทำไมอะ หาพวกหนูไม่เจอ หนูหายไปไหนหมดไม่รู้ โอ้ย แมวเจ็บเป็นนะ เหมียววิ่งก่อนนะ อ้าวเหมียววิ่งผิดทางเหรอ แล้วเหมียววิ่งมานี่ทำไม เลือด <coughs> อ้าว อ้าว เลือดเหมียว 100% กลายมาเป็น94โอเค โอเค มันก็เริ่มแบบว่า เลือดเพิ่มค่อยๆ โอเคเราไปกันเลย หนูอยู่ไหน หนู ฮัลโหลสวัสดี เหมียวเหมียวฆ่าได้อะ มีพี่หมา มีพี่หมาตัวหนึ่ง ดูตัวเฉยๆแย่ๆ พี่หมาอยู่ไหนอะ พี่หมา ฮันนี่เกิลซะด้วย นี่นะคะหมาอีกตัวหนึ่ง ตายอ่ะ โอ้ยตายไม่น่าไปสู้กับหมาเลย ต่อไปเนี่ยจะไม่สู้กับหมา เชอะ ไม่สู้กับพวกนายด้วยหรอก แล้วอีกไม่ไงก็ตายตายตาย โหพี่หมาบีเกิลนี่ก็โหดเนาะ พี่หมาบีเกิลโหดมาก โอ้ย ไหนนะหนู หนูอยู่ไหนวะ หนูอยู่ไหนอะ หนูอยู่ไหนอะ ไหนวะนี่ อุ้ยสักครู่นะคะ แป๊บ โอเค กลับมากันอีกแล้วนะคะ จุดจุดจุดค้างเหรอ อ่ะ พอดีเมื่อกี้มีฉุกเฉินเราก็เลยเปลี่ยนเกมนะคะเมื่อกี้เกี่ยวกับชีวิตแมวคราวนี้เกี่ยวกับชีวิตยูนิคอร์นกันบ้างแล้วนะคะ อ๋อยูนิคอร์นมีปีกแล้วก็มีขาวขาวอะค่ะ บางตัวก็ไม่มีเขานะคะบางตัวก็มีปีกแต่บางตัวก็ไม่มีเขา แล้วก็บางตัวมีปีกนะคะ บางตัวก็ไม่มีปีกแต่ว่ามีเขานะคะแต่ว่า บางตัวก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ แต่หลังๆจะพัฒนาค่ะ โอเคขอตัดไปช่วงนึงนะคะไม่เอาดีกว่า เล่นเกมอะไรดีกว่า ยูนิคอร์นเป็นอะไรอ่ะ ลบเรื่องดีกว่าเลย โอเค อย่าแวะมาอะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่า โอเค แค่นี้นะคะก็จบกันไปเพียงแค่นี้เองนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เรามาต่อภาค2กันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดือนเมษา จะพฤษภา ตอนนี้ก็28วันศุกร์นะคะโอเคแค่นี้ไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ